กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า และวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี โดยพร้อมเพรียงกัน ณ วัดกระแชง ตำบลกระแชง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ วันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เก้า นาฬิกา ทอดกฐินสามัคคี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที เชิญร่วมรับประทานอาหาร ประธานบรรจบสุขสำราญ คุณเสื่อมสุขสมโพธ คุณมณีสุขสมโพธ ประธานฝ่ายคารวาส อย่าลืม ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี โดยพร้อมเพรียงกัน ณ วัดกระแชง ตำบลกระแชง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
บางคนมั่งมีเงินทองไม่เคยเลี้ยวมองเรื่องบาปเรื่องบุญ เห็นพระยังไม่ยกมือไหว้นึกว่าตัวเป็นใหญ่ก็ตามใจของคุณ